ผมชัยรัตน์ สีมาโรจน์นะครับ ได้รับมอบหมายให้มาเขียนงานเกี่ยวกับรูปแบบของชุมชนนะครับ คือในลุ่มน้ำท่าจีนนะครับ จะมีพันธุ์ปลาหลากหลายมากเลย ฟังจากคนในท้องถิ่นเขาก็จะเล่าว่า โอ้ยมีปลาเสือปลายี่สกปลาม้าเราคนกรุงนะไม่เคยเห็นปลาม้าครับ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยที่นี่มีปลาลิ้นหมาปลาลิ้นหมาน้ำจืด ซึ่งเราก็เข้าใจว่าอยู่แต่ในทะเลอะไรอย่างเงี้ย ได้ไหมอย่างนี้โอเคไหม อ๋ออีกที่เหรออันนั้นน่ะเหรอ ไม่เอาอันนู้นนะไม่เอานะ อันนั้นก็ได้อ่ะไป อันนี้เป็นท่าเรือศรีประจันนะครับท่าเรือเก่านะครับมีร่องรอยอยู่ตรงเนี้ยมันมีเรื่องเล่าพอมันมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเจดีย์นะครับย่อมุม12นะครับของวัดบ้านกลางเดิมเนี่ยชาวบ้านก็จะเล่ากันมาว่าเจดีย์เนี่ยอยู่กลางน้ำมันจะมีสองฝั่งฝั่งแม่น้ำนะเขาต้องการต่างคนต่างแย่งอะฮะแต่จริงๆไม่ได้แย่งหรอกมันเป็นโดยธรรมชาติเขาก็ ยื้อกันไปก็ยื้อกันมาฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งไทยจีนนะครับอีกฝั่งก็คือคนไทยดั้งเดิมนะฮะสุดท้ายเจดีย์องค์เนี้ยก็ไปอยู่ทางฝั่งวัดบ้านกลางแต่ถามว่าทำไมถึงมีจระเข้เขาเล่าว่าใต้เจดีย์เนี่ยใต้น้ำเนี่ยจะมีวังจระเข้อยู่วังจระเข้อยู่ผมก็เลยใช้ตัวจระเข้เนี่ยมาเป็นตัวชาวบ้านสองฝั่งช่วยกันดึงคล้ายๆเกษียณสมุทรนะครับ เขาเล่าว่าวัดบ้านกลางเนี่ย